คุณรู้ไหมว่าต้องทำยังไง เวลาอุปกรณ์ที่ใช้ในยิมมีคราบสกปรกติดอยู่หลังออกกำลังกายเสร็จ มีวิธีง่ายๆ เพื่อใช้กำจัดคราบอยู่ด้วยนะ เอายาแอสไพรินมา สอง เม็ด บดมัน แล้วก็ใส่ลงในน้ำอุ่น จากนั้นก็เอาส่วนผสมนี้ทาคราบ แล้วก็ปล่อยให้มันทำหน้าที่ของมันไปสักสองชั่วโมง ค่อยล้างออกตามปกติ เท่านี้ก็น่าจะสะอาดแล้ว พูดถึงเรื่องความสะอาด คุณสามารถทำให้ตู้เย็นสะอาดและไม่เหม็นได้ด้วยหนังสือพิมพ์ เรื่องจริงนะ ไม่จำเป็นต้องไปจ้างใครให้มาช่วยทำความสะอาดให้เปลืองเลย แค่เอากระดาษหนังสือพิมพ์ใส่ไว้ที่ชั้นล่าง มันก็จะดูดซับความชื้นเอาไว้ และช่วยให้ตู้เย็นมีกลิ่นสะอาดได้อีกยาวนาน คุณรู้หรือเปล่าว่าส้มและเลมอนมักจะมาพร้อมกับถุงตะข่าย ครั้งหน้าเวลาที่คุณซื้อผลไม้ตระกูลนี้ อย่าเพิ่งรีบโยนถุงตะข่ายทิ้งไป ให้เอามันมาผูกไว้ด้วยกันเพื่อทำเป็นใยขัดแบบ ดี ไอ วาย รับรองว่าขัดหม้อกับกระทะเพลินเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ มันอ่อนโยนต่อจานชาม แล้วก็มือของคุณมากกว่าใยขัดที่ทำจากโลหะอีกด้วย ถ้าคุณไม่ชอบพกข้าวของติดตัวไปด้วยในช่วงที่อากาศอบอุ่น เพราะว่าออกไปข้างนอกก็ร้อนแทบจะละลายแล้วเหมือนผม ให้ใช้คลิปหนีบกระดาษ เวลาที่ต้องการเก็บเงินสดให้อยู่ที่เดียวกัน เพราะมันใช้พื้นที่น้อยกว่ากระเป๋าเงินอีก ถ้าคุณไม่ต้องการพกบัตรต่างๆติดตัวไปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยอะนะ ตอนที่ไปซื้อของคุณสังเกตเห็นลูกบอลกลมๆใหญ่ๆที่กระจายอยู่ตามทางเข้าร้าน หรือลานจอดรถหรือเปล่า มันดูแล้วเหมือนรูปปั้นซะมากกว่า มันถูกเรียกว่าลูกบอลคอนกรีต แรกเริ่มมันถูกสร้างขึ้นมาจากท่อนไม้ เพื่อกันพื้นที่ระหว่างถนนกับคนเดินเท้า แต่ไม่นานนักสถาปนิกก็คิดค้นขึ้นมาว่าเจ้าวัตถุตรงนี้มันควรจะมีรูปร่างน่ามอง แล้วก็กลมกลืนเข้าไปกับภูมิทัศน์ของเมืองโดยรอบ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเหล็กเส้นหุ้มคอนกรีตแทน โดยมีได้หลากหลายรูปร่างและขนาดเลย ขึ้นอยู่กับพื้นที่และสถาปัตยกรรมรอบๆโรงงานที่ผลิตสามารถออกแบบมันให้เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่ได้ บางที่ก็มาเป็นลูกบาศก์ บางที่ก็เป็นพีระมิด หรือบางครั้งมันก็ถูกออกแบบโดยล้อไปกับสถาปัตยกรรมโดยรอบ จนมีลักษณะเหมือนงานศิลปะ แต่ส่วนใหญ่แล้วมักทำเป็นรูปทรงกลม เพราะว่าเข้าได้กับทุกสถานที่ นอกจากนี้มันยังถูกใช้เพื่อกั้นเส้นทางจักรยาน หรือการไม่ให้ยานพาหนะขับเข้าหรือออกโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยได้ด้วยอย่างไรก็ตาม อันที่อยู่หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตนั้น มีไว้เพื่อกั้นระยะห่างระหว่างลูกค้ากับรถที่ขับไปขับมาอยู่ในลานจอดรถ เพื่อความปลอดภัย แล้วมันยังสามารถช่วยป้องกันไม่ให้คนขับรถประมาทประมาท ขับพุ่งเข้ามายังส่วนของอาคาร หรือทางเข้าได้โดยตรงด้วย การเดินทางโดยมีอุปกรณ์อาบน้ำและเครื่องสำอาง บางครั้งก็วุ่นวายพอตัว โดยเฉพาะเวลาที่เดินทางโดยเครื่องบิน คุณรู้หรือไม่ว่ากล่องแว่นตาก็สามารถเอามาใส่ของได้ด้วย แน่สิ ให้ใส่ของยัดลงไปให้มากที่สุดเอาให้ยังรูดซิปปิดได้อยู่ เท่านี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าจะมีอะไรหกเลอะเทอะในกระเป๋า แล้วก็เป็นการจัดแจงให้มันอยู่ในที่เดียวกันด้วย ผมชอบแอบย่องไปกินขนมตอนเที่ยงคืน แต่มักถูกจับได้เสมอ เพราะว่าประตูในบ้านชอบส่งเสียงลั่นเอียดอาร์ต อยากรู้ไหมว่าผมทำไง ผมฉีดสเปรย์น้ำมันลงบนบานพับประตู แล้วมันก็ไม่มีเสียงลั่นอีกเลย ถ้าคุณต้องการหั่นอาหารนิ่มๆ เช่นชีส มูส หรือเค้ก แต่ว่าไม่มีมีดเล่มบางอยู่ในบ้านเลย ให้ใช้ไหมขัดฟันแทน แต่ว่าต้องเลือกใช้อันที่ไม่มีรสชาติ แล้วก็ไม่มีสารเคลือบนะ แบบว่าใครชอบกินเชดดาร์ชีสรสมิ้นท์บ้างอะ การทำความสะอาดด้วยน้ำมันที่ต่างกันก็สนุก และช่วยสร้างรสชาติใหม่ให้อาหารของคุณได้ แต่ว่าคราบน้ำมันนั้นกลับล้างออกยากมากๆ โดยเฉพาะบนผ้าและหนัง ถ้าเป็นแบบนี้สิ่งที่ต้องทำคือคุณต้องใช้แป้งเด็ก ให้โรยแป้งลงไปบนหนังชิ้นที่มีคราบเลอะอยู่ และปล่อยทิ้งไว้หนึ่งคืน มันจะดูดซับน้ำมันที่อยู่บนผืนผ้าขึ้นมา จากนั้นค่อยเอาไปซักล้างตามกระบวนการที่เหมาะสม แต่เฮ้ น้ำมันก็ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องไม่ดีนะ ตัวอย่างเช่น คุณสามารถใช้น้ำมันมะกอกเพื่อช่วยให้ข้าวของที่ทำจากสแตนเลสในห้องครัวกลับมาเงาวับเหมือนเดิม เพียงแค่เอาผ้าฝ้ายชุบน้ำมันนิดหน่อย แล้วก็ค่อยๆถูลงไปบนช้อนหรือส้อม แค่นี้เอง มันก็กลับมาเงาเหมือนใหม่แล้ว ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะเอาขนมปังมาทำความสะอาดข้าวของได้ และนี่คือเทคนิคเด็ด คุณสามารถใช้ขนมปังมาขัดผนังที่ทาสี หรือติดวอลเปเปอร์ได้ แต่ระวังเกล็ดขนมปัง เพราะมันอาจทำให้เกิดคราบ และอย่าทาเนยถั่วล่ะ เฮ้ๆขำๆน่าต้นไม้กระถางนั้นมีประโยชน์มากกว่าใช้ตกแต่ง มันช่วยให้คุณภาพอากาศในห้องดีขึ้นได้ และก็ช่วยร่มเงาได้ตามขนาดของมันด้วย แถมคุณยังมีปุ๋ยออร์แกนิกไว้บำรุงพวกมัน ซ่อนอยู่ในห้องครัวอยู่แล้ว แค่ใช้ถุงชาเท่านั้น ต้นไม้ของเราก็จะเติบโตแข็งแรง ผมว่าคุณคงไม่ชอบใจเวลาที่อาบน้ำอุ่น แล้วมองไม่เห็นตัวเองในกระจก เพราะมีฝ้าขึ้นใช่ไหม เชื่อหรือไม่ว่ายาสีฟันสามารถช่วยเราได้ แต่อย่าใช้แบบที่มันเป็นเจลละกัน ให้ทายาสีฟันบางๆบนกระจก แล้วก็เช็ดออกก่อนที่คุณจะเข้าไปอาบน้ำ มันจะช่วยให้ฝ้าบนกระจกสลายตัวได้เร็วและง่ายมากขึ้น เสื้อเชิ้ตและชุดเดี่ยวนี้มักมาพร้อมกับกระดุมเสริม ส่วนใหญ่แล้วจะซ่อนอยู่แถวๆหลังคอเสื้อ อย่าเพิ่งรีบโยนมันทิ้งไปซะล่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์แค่ตอนที่กระดุมหายไปหรอกนะ แต่มันยังเอามาใช้เป็นที่เก็บต่างหูได้อีกด้วย โดยเฉพาะถ้าคุณกำลังจะเดินทางโดยมีเครื่องเพชรบอบบางติดตัวไปด้วย เพราะทุกชิ้นจะอยู่ในที่เดียวกัน และไร้รอยขีดข่วนจากของอื่นๆในกระเป๋า แฟนๆพิซซ่าต่างรู้กันดีว่าแป้งพิซซ่าโฮมเมดนั้นอร่อยกว่าที่คุณกินในร้านแน่นอน แต่ถ้าห้องครัวของคุณไม่มีที่รีดแป้งอยู่ ก็ไม่ต้องกังวลหรอกนะ คุณยังสามารถกินพิซซ่าดีๆได้อยู่ เพียงแค่ไปหยิบขวดแก้วขนาดปานกลางมา แต่ว่าต้องเช็ดให้สะอาดก่อนเอามาสัมผัสกับแป้ง เชื่อผมสิ มันใช้ได้ดีพอๆกับที่รีดแป้งของจริงเลย ช้อนตักไอศครีมมีอยู่หลากหลายสี แต่ว่าไม่ใช่เพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะ มันผลิตมาแบบนั้นเพื่อให้รู้ขนาดของช้อน คุณจะได้รู้ว่าต้องตักกี่ช้อนถึงจะได้หนึ่งลิตร อืม ไอศครีมหนึ่งลิตร ขอใช้เวลาคำนวณสักครู่ โอเค พอละ ป้ายทางออกบนทางด่วนนั้นมีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิด มันไม่ได้บอกแค่ทางออกใกล้ๆ แต่มันยังช่วยให้คุณรู้ว่าต้องออกจากทางด่วนด้วยการเบี่ยงซ้าย หรือว่าขวาได้อีกด้วย แค่ดูที่ตำแหน่งของหมายเลขที่อยู่บนป้าย ตัวอย่างเช่น ถ้าตัวเลขอยู่บนป้ายตรงฝั่งซ้าย คุณก็ต้องเบี่ยงซ้ายรอ คุณเคยสงสัยกันไหมว่ามีอะไรอยู่ในกระป๋องครีมโกนหนวด หมายถึงนอกจากเนื้อครีมข้างในอะนะ ส่วนผสมไม่ได้ถูกบรรจุลงไปในขวดโลหะโดยตรงนะ แต่มันถูกใส่ลงในซองเมทัลลิกก่อน แล้วค่อยยัดใส่ลงในกระป๋อง ซึ่งบางครั้งก็เอามาใช้เพื่อคลายเครียดได้ด้วย หรือใช้ประกอบแฟชั่นก็ยังได้ ขึ้นอยู่กับความชอบของคุณ แต่คุณรู้ไหมว่าสร้อยข้อมือที่ต้องตีลงแขนเพื่อใส่ทำมาจากอะไร ผมเองก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน ตอนที่รู้ว่ามันทำมาจากตลับเมตรเก่าๆ มีการเคลือบสารบางอย่างไว้เพื่อให้มันสวยงาม คุณสมบัติที่ยืดหยุ่นของตลับเมตร ช่วยให้มันติดอยู่ที่ข้อมือได้ รู้หรือเปล่า คุณเองก็มีแซนด์วิชติดตัวอยู่ในกระเป๋าเงินนะ แต่คุณอาจจะไม่รู้ตัว มันอาจไม่ใช่อาหารจริงๆ แต่ว่าเหรียญ quarter มีลักษณะเป็นชั้นๆ แยกชั้นกัน ด้านนอกทำมาจากนิกเกิลและทองแดง ทำให้มันมีสีเงินแบบเฉพาะตัว ชั้นด้านในนั้นทำมาจากทองแดงล้วนๆ ทำให้มีสีน้ำตาล วิธีการใช้เหรียญ quarter ได้ดีที่สุดเลยก็คือ เอาไปซื้อไอศครีมหนึ่งลิตรนั่นแหละ วันนี้กินรสช็อกโกแลตดีไหม